สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1มิถุนายน 2568 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 22 พฤษภาคมในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าหายไป 2-3 วันพอดีช่วงนี้ผมยุ่งๆอยู่เตรียมงานที่จะทำพิธีบวงสรวงนะครับต้องถือว่าเป็นงานที่ใหญ่พอสมควรทีเดียวส่วนว่าจะบวงสรวงอะไรตรงไหนเดี๋ยวเมื่อถึงประมาณวันที่ 24 นะครับหลังบวงสรวงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ดูกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่ 1 แต่มีทับนะครับก็คือทับ 2 นั่นหมายถึงว่ายังไม่ได้เป็นที่ 1 แบบเต็มตัวแต่ยังมีที่ 1 ที่มากกว่านี้อีกส่วนว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันนะครับว่าจะเป็นราศีอะไร ราศีมังกรคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์สำหรับท่านใดนะครับที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าผลทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆผมไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับก็ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยแต่ก่อนที่จะไปคุยรายละเอียดกันกับคนราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่ 1/2 ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ตัวต่อตัวเป็นดวงของเราโดยตรงเลยก็สามารถที่จะแอดเข้ามาได้ที่ 0911451591 หรือจะโทรมาสอบถามก็เบอร์เดียวกันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมสนับสนุนช่องอยากจะช่วยเหลือให้มีช่องอยู่แบบนี้ออกมาเรื่อยๆก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วอีกครึ่งหนึ่งของเงินที่ได้จากการสนับสนุนช่องตรงนี้ผมจะนำไปถวายกับพระอาจารย์สมชายนะครับที่วัดชัยมงคลเพื่อสร้างกุฏินะครับซึ่งกำลังจะเริ่มต้นดำเนินการสร้างต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าตอนนี้อาจารย์ท่านกำลังหาเจ้าภาพอยู่ยังหาไม่ได้ ยังหาได้ยากมากเจ้าภาพที่จะมาทำคือว่ามันต้องคงแต่ต้องใช้เงินพอสมควรทีเดียวก็กำลังเดินทางหาเจ้าภาพก็ยังไม่รู้ว่าท่านได้ยังไงบ้างแต่สำหรับของผมเนี่ยผมมีเงินเตรียมไว้ให้แต่มันน้อยมากมันไม่ได้เยอะมากมายเงินที่ทางท่านหลายๆท่านที่สนับสนุนช่องเข้ามานะครับผมก็กันส่วนหนึ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะร่วมไปถวายให้กับท่านพระอาจารย์แต่ว่าของเรามันไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องรอเจ้าภาพใหญ่เข้ามาซะก่อนนะครับเราถึงจะเอาไปสมทบทุนเดี๋ยวถ้าเอาไปตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ มันจะหายไปเปล่าๆเอาไว้ว่ารอให้เขาทำแล้วเดี๋ยวค่อยไปถวายดีกว่านะครับเป็นประมาณนี้เอาละฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่ 1/2 ประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 อย่างที่ผมจั่วหัวไว้นะครับว่าราศีมังกรรอบฝั่งนี้เรื่องราวของการเงินโชคลาภก้อนใหญ่กำลังจะมีมาถึงโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเลขที่แล้วก็เลขที่โฉนดโดยเฉพาะคนราศีมังกรท่านใดกำลังมีโครงการที่จะซื้อบ้านซื้อที่ดินบอกเลยว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้มาเป็นเรื่องราวของ พรหมลิขิตเป็นเรื่องราวของโชคชะตาเขากำหนดมาให้คุณต้องมีต้องได้แล้วที่สำคัญคุณอาจจะได้ที่ดินหรือว่าบ้านหลังนั้นมาแบบซื้อเงินสดเลยก็มีซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนเป็นประมาณนี้ เรื่องราวการงานรอบปักนี้ชาวราศีมังกรเด่นมากกับท่านที่อยู่ในกลุ่มงานอสังหาทั่วๆไปหรือคนที่เป็นนายหน้าค้าที่ดงที่ดินค้าอสังหาต่างๆรวมถึงคนที่เป็นผู้รับเหมาตกแต่งก่อสร้างต่อเติมภายนอกภายในทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็รวมถึงคนที่ทำธุรกิจด้าน Import Export ไม่ว่าจะนำเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเข้ามาจากต่างประเทศนะแม้กระทั่งร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างก็ต้องบอกว่าโดดเด่นเช่นเดียวกัน หรือท่านที่นำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในเมืองไทยก็ถือว่าโดดเด่นหรือจะนำสินค้าจากเมืองไทยออกไปยังต่างประเทศก็ถือว่าบริบูรณ์สมบูรณ์ในรอบปักนี้ จะมีอย่างเดียวที่จะเป็นข้อเสียสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการสำหรับชาวราศีมังกรก็คือลูกน้องบริวารในช่วงปักนี้ดูเหมือนลูกน้องบริวารชาวราศีมังกรไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ในบางครั้งฝากงานฝากการสำคัญไว้ก็ไม่ค่อยได้ดังที่เราคิด ฝากงานฝากการสำคัญไว้ก็ต้องหมั่นดูแลให้เจ้าคนนี้ดูแลให้ไม่ได้บางทีบางครั้งมันเมามั่งอะไรมั่งสารพัดแล้วก็ไม่มาดูแลงานทำให้การงานมันติดขัดเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นอุปสรรคปัญหาทำให้คนราศีมังกรอาจจะต้องดูแลงานด้วยตัวของตัวเองตรวจตาทุกอย่างด้วยตัวของตัวเองจะดีที่สุด พนักงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปในรอบปักนี้การงานของคุณสำเร็จสมหวังบริบูรณ์ใครที่กำลังอยากจะขยับขยายอยากที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือต้องการที่อยากจะสอบเข้าแข่งขันโน่นนี่นั่นคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จดังที่คุณต้องการดวงชะตาถือว่าเปิดพอสมควรทีเดียวทุกอย่างกำลังดีขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดี คนที่ทำงานออฟฟิศทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆรอบปากนี้ดวงการงานของคุณมีเกณฑ์เดินทางไกลบางครั้งอาจจะต้องไปต่างจังหวัดไปดูงานที่ บริษัทไปดูงานให้กับ โกดังโน้นโกดังนี้หรืออาจจะต้องไปอยู่ออฟฟิศโน้นอยู่ออฟฟิศนี้ในกรณีถ้าบริษัทเขามีหลายๆออฟฟิศนะครับก็จะเป็นแบบนี้หรือบางท่านที่กำลังอยากจะขยับขยายอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่พูดคุยก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนั่นหมายถึงสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคนราศีมังกรเรื่องราวของการงานโดยภาพรวมก็จะออกมาในรอบแบบนี้ถ้าถามผมว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรหรือไม่นอกเหนือจากเรื่องของน้องบริวารแล้วคนราศีมังกรก็เห็นจะมีเกี่ยวกับเรื่องของงานช่วงนี้อาจจะหนักและเหนื่อยหน่อย และที่สำคัญที่สุดเราจะต้องทำด้วยตัวของเราเองพึ่งพาอาศัยใครก็ไม่ได้อันนี้ในหมายส่วนของคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้าน บางครั้งเราจะไปขอคำแนะนำปรึกษาจากหัวหน้าหรือผู้รู้ก็มักจะได้รับการปฏิเสธหรือบางครั้งก็เหมือนกับไม่ได้ดูแลเท่าที่ควรก็เลยทำให้เราต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองแต่บอกไว้ก่อนคนราศีมังกรเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณมีความสามารถเพราะนั้นสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญหนักหนาสาหัสสากรรจ์แค่ไหนก็ตามให้คุณอดทนทำไปได้เลยรับรองว่ามันจะประสบความสำเร็จแล้วนำพาคุณไปสู่สิ่งที่คุณหวังตั้งใจแน่นอน เป็นแรงเป็นกำลังใจให้กับคนราศีมังกรทุกๆท่านนะครับเรื่องราวของการงานเอาพอสังเขปก็ประมาณนี้คราวนี้เรามาดูกันในเรื่องของการเงินอันนี้ถือเป็นไฮไลท์ที่บอกว่าราศีมังกรโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารผ่านเอาเงินมาลงทุนอยากเปิดธุรกิจใหม่ หรือบางคนมีที่ดินเปล่าๆอยู่แล้วอยากจะสร้างบ้านขายก็สามารถที่จะทำได้ไปทำธุรกรรมทางการเงินกู้แบงก์ได้สบายหรือจะสร้างไปขายไปก็สำเร็จดังที่ปรารถนา หรือหากแม้นเราต้องการอยากจะออกมาทำธุรกิจประเภท Import Export หรืออยากจะมาเปิดร้านขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วอยากจะได้เงินทุนมาลงทุนคนราศีมังกรเดินเข้าแบงก์เข้าธนาคารได้รับการอนุมัติสินเชื่อเต็มวงเงินที่เราร้องขอถือว่าไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใด การเงินโดดเด่นบริบูรณ์รวมถึงคนที่กำลังอยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อที่ดินรอบปักนี้คุณมีดวงซื้อได้แล้วก็สำเร็จตามที่คุณปรารถนาที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเลขที่บ้านเลขที่โฉนดที่คุณกำลังจะไปโอนอยู่ในช่วงเวลา 2-3 วันจากนี้ไป จะกลายมาเป็นรางวัลก้อนโตที่นำพาให้คนราศีมังกรโดดเด่นสมบูรณ์บางคนอาจจะซื้อบ้านได้โดยเงินสดหรือซื้อที่ดินได้โดยเงินสดเลยก็เป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ามันอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละท่าน บางคนอาจจะเกิดราศีมังกรก็จริงแต่ด้วยดวงชะตาอาจจะยังไม่ได้ถึงพร้อมอาจจะเป็นแค่รางวัล3ตัวหน้า3ตัวท้ายหรืออาจจะเป็นรางวัลที่4ที่5ก็เป็นไปได้ก็สุดแท้แต่บุญธรรมกรรมแต่ง ในกรณีถ้าเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาดวงชะตาเราก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักซื้อหวยก็ไม่ค่อยจะถูกราศีมังกรก็จริงแต่ไม่ค่อยจะถูกหวยเป็นเพราะอะไรก็ต้องบอกอย่างนี้บางครั้งบุญกุศลที่เราทำอาจจะยังไม่ถึงพร้อมหรือเราทำบุญยังไม่ถูกช่องนะครับคนราศีมังกรถ้ากรณีอยากจะทำบุญสุนทานรอบปักนี้สิ่งหนึ่งเลยที่จะต้องหมั่นทำหมั่นสร้างก็คือ1หมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แล้วรับรองได้เลยว่าดวงของคุณจะเปิดสิ่งดีๆมีเข้ามาแน่ทำลองดูไม่เกินสัก เดือนครึ่งเดือนรับรองว่าสิ่งดีๆปรากฏเข้ามาแน่นอนหรือหากเราไม่ว่างไม่ปรารถนาที่จะทำก็บริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์หรือบริจาคปัจจัยร่วมบุญมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็กพิการก็ได้แต่ก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าการบริจาคปัจจัยร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์หรือว่าจะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆมันเป็นบุญที่ถึงช้าได้ช้าแต่ถ้าการไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาเป็นบุญที่ได้รับผลไว เวลาที่เราจะไป ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะว่าถ้าเราหมั่นไหว้พระสวดมนต์เทพเทวดาเขาจะมาคุ้มครองแล้วนำพาให้เราเนี่ยมักจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาประมาณว่าเวลาเราไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมองเห็นเราก่อนเพราะนั้นคนราศีมังกรลองดูนะครับว่าเราไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาลองทำต่อเนื่องกันสักเดือนครึ่งเดือน แล้วไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วรับรองได้เลยคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน นี่คือบุญกุศลที่จะต้องหมั่นทำหมั่นสร้างในช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่1มิถุนายนเมื่อคนราศีมังกรทำบุญสุนทานแล้วอยากจะไปสักการะบูชาขอความเป็นสิริมงคลเสริมลาภในงวดวันที่1มิถุนายนนี้ควรไปแบบไหนอย่างไรรอบปักนี้ชาวราศีมังกรมีทิศมงคลนำโชคอยู่3ทิศก็คือทิศใต้ตะวันออกและก็ทิศเหนือท่านใดที่อยู่ใน3ทิศนี้ก็ไปสถานที่ที่อยู่ใกล้บ้านเราได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน3ทิศนี้แนะนำเข้ากราบขอพรกับองค์พระพุทธชินราชพิษณุโลกหลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทราหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงอยุธยารวมถึงองค์หลวงพ่อพระไสยที่จังหวัดหนองคายหรือจะเป็นองค์หลวงพ่ออีวัดสัตหีบชลบุรีก็ได้รวมถึงองค์หลวงพ่อปลดหนี้หรือว่าหลวงพ่อที่วัดวายโยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับท่านใดที่ปรารถนาอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของ โชคลาภการเงินคนราศีมังกรให้ทำตามที่ผมแนะนำไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ดวงคนราศีมังกรเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฉพาะเดือนนี้ที่จะมีโชคหากเราทำบ่อยๆโชคลาภก็จะแวะเวียนมาหาไม่ได้ขาดเพราะฉะนั้นให้มันเร่งสร้างเร่งทำครับ เมื่อคนราศีมังกรทำบุญสุนทานแล้วนะครับไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เรามาดูกันว่าเรื่องของทิศดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับเลขมงคลสำหรับดาวคู่มิตรนะครับเห็นไหมล่ะพูดไปพูดมาก็ลืมนะเขาบอกว่าตั้งสติหน่อยนะผมก็ตั้งสติทุกครั้งนั่นแหละนะครับ ก็คือดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวท้วมอายุเนี่ยไม่เกิน50ปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันออกนำโชคลาภมาให้ชาวราศีมังกร เวลาเราจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำหรือว่าเดินทางไปโน่นมานี่ก็แนะนำให้ดูวันที่เวลาแล้วก็ดาวคู่มิตรด้วย สำหรับเลขมงคลนำโชคจะมีเลขที่บ้านที่เราเพิ่งซื้อหรือเลขที่บ้านที่เราอยู่อาศัยแล้วฝันเห็นหรือจะเป็นเลขที่โฉนดก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเลข1เลข4เลข7แล้วก็เลข8เป็นเลขมงคลนำโชคในงวดวันที่1มิถุนายนนี้ วันที่ที่เหมาะสมก็คือ24 25 27 28 29 31และวันที่1เวลา 8:17 น. 14:17 น. 17:17 น.สถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือศูนย์ราชการแต่เน้นหน้ากรมที่ดินกับโรงพัก2ที่ หน้าธนาคารหน้าตู้กดเงินสดหน้าห้างหน้ากองสลากได้หมดแหล่งพักรถปั๊มน้ำมันต่างๆก็ได้หรือวัดวาอารามที่เราเดินทางไปทำบุญนั่นเอง ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าคนราศีมังกรเนี่ยตามเกณฑ์ดวงชะตาแล้วถือว่ารอบปักนี้สิ่งที่หวังตั้งใจกำลังจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของงานเรื่องของเงินสิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนาบริบูรณ์สมบูรณ์แต่อย่าไปอธิษฐานเรื่องของลูกน้องให้ลูกน้องซื่อสัตย์สุจริตกับเรามันจะไม่ได้มันจะได้ลูกน้องที่ซื่อสัตย์ทุจริตนะครับคือทุจริตต่อหน้าที่การงานนั่นแหละบางครั้งแอบเมาบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับแต่โดยรวมก็หมายถึงว่าภาพรวมๆทั้งหมดคนราศีมังกรเนี่ยก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังดังที่ปรารถนาถ้าถามว่าโชคลาภก้อนโตแค่ไหนถ้ามองจากงวดนี้แล้วผมมองว่าคนราศีมังกรน่าจะมีโชคลาภก้อนโตเป็นหลักแสนอัพอยู่ที่ว่าใครจะมีดวงชะตาที่ดีกว่ากันบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่1 2 3ก็สุดแท้แต่ว่าดวงเราจะเปิดมากเปิดน้อยสำคัญที่สุดลองหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนารับรองได้เลยว่า เราจะประสบความสำเร็จเทพไทยเทวดาท่านจะรับได้ไวมากมากกว่าการทำบุญโดยถวายปัจจัยเลยด้วยซ้ำไป การไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาเป็นบุญที่สูงทำแล้วจิตสงบแล้วช้างและอากระดิกหูงูแลบลิ้นก็มักจะเกิดพลานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มโหฬารเพราะฉะนั้นลองทำดูครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับท่านที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่ 1/2 ประจำวันที่ 1 มิถุนายนกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยรวมถึงหากต้องการอยากจะช่วยสนับสนุนช่องของผมหมอ กฤษณ์ Surely ก็แนะนำตรงนี้ได้เลยสแกน QR Code ตรงนี้พร้อมกับขอบคุณทุกท่านนะครับที่จิตใจเมตตานะครับโอนเงินเข้ามาร่วมสนับสนุนช่องรวมถึงฝากทำบุญด้วยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละฮะกับราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่1ทับ2ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปรวมถึงวันที่24ที่จะถึงนี้มีพิธีบวงสรวงใหญ่สำหรับผมนะผมมองว่าเป็นพิธีบวงสรวงใหญ่เลยส่วนว่าจะเป็นบวงสรวงอะไรที่ไหนแล้วเดี๋ยวผมจะนำคลิปมาให้ดูกันวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ